พี่ครับพี่ครับ สมัยพี่เด็กๆ เวลานั่งรถกับครอบครัวเป็นไงบ้างอะ
อย่างแรกเลยนะ ต้องนั่งตรงที่พักแขนตรงกลาง พอนั่งนะ พี่นึกว่าตัวเองอยู่บนบัลลังก์
เออจริงว่ะพี่ เหมือนตัวเองได้คุมรถทั้งคัน
แล้วตอนพ่อไม่อยู่นะ พี่อะชอบไปหมุนพวงมาลัยเล่น หมุนไปหมุนมา แม่งล็อก พี่ตกใจหมดเลยคิดว่ารถพัง
เหวอจริงพี่ แล้วแม่งแข็งชิบหาย แล้วพี่เคยเล่นเกียร์ปะ
เคยดิ แต่เล่าไม่ได้นะมันอันตราย เดี๋ยวเด็กจำไปใช้ อย่าไปแตะมันนะน้องๆ
ตอนเด็กๆอะผมมาชอบเมารถ ไม่รู้ทำไม
เป็นกันทุกคน พี่อะร้องไห้ตลอดทาง รู้สึกเหมือนโลกหมุนไปหมุนมาตลอดเวลา พอนึกนะมึนชิบหาย แต่ตอนโตมาก็หายนะ แต่มันมีเรื่องแปลกอยู่เรื่องนึง
อะไรวะพี่
ทำไมเวลาเรานั่งรถกลับบ้าน เราจะหลับใช่ไหม เหมือนเรามีเซนส์วิเศษที่อยู่ดีๆ เราก็ตื่นเอง เวลาตอนใกล้ถึงบ้าน
นี่มันก๊อตเชื่อมจิตปะเนี่ย
โอ้พี่พูดจริงๆ
พี่หลับไม่ลึกหรือเปล่า หรือแอบดูข้างทาง
ไม่ไม่ไม่พี่พูดจริง
แต่ผมอะตอนเด็กๆชอบโกรธดวงอาทิตย์มากเลย
อะไปโกรธอะไรดวงอาทิตย์วะ
ก็มันชอบตามมาดิพี่ ผมบอกให้พ่อขับเร็วขึ้นอีก มันก็ยังตามมา
มึงบ้าเปล่าวะไอ้ชาย แต่พอโตมาได้ขับเองก็เข้าใจพ่อเลยว่ามันเหนื่อยขนาดไหน
เออดิพี่ เดี๋ยวพอโตแล้วผมต้องไปขับให้พ่อบ้างแล้วเนี่ย แต่ตอนนี้พ่อบอกผมขายังไม่ถึง
เออเด็กดีนะเนี่ย
พี่ได้ขับให้มั่งยัง
ไม่อะให้พ่อขับเหมือนเดิมมาดีแล้วเพราะพี่ก็เหนื่อยเหมือนกัน
เอ้าไม่พี่ทำงั้นนะ